สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ มาพบกับห้องเรียนKruAEWอีกแล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาเล่นเกมการศึกษากันค่ะ เป็นเกมทายภาพนะคะ เพื่อฝึกเชาวน์ปัญญาของเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเล่นกันพร้อมๆกันเลยนะคะ แบบฝึกเชาวน์ปัญญา เกมนี้นะคะให้เด็กๆนะคะใช้ตานะคะในการสังเกต แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องมาให้คุณครู1ข้อ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ
จงเลือกภาพเพื่อทำให้ภาพนั้นสมบูรณ์นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบคือข้อ C นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบคือข้อ B นะคะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือข้อ C ค่ะ ข้อนี้คำตอบคือข้อ B นะคะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือข้อ A ค่ะ คำตอบข้อนี้คือข้อ B นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คำตอบข้อนี้นะคะคือข้อ C ค่ะ ข้อนี้คำตอบคืออะไรคะน้องๆ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือข้อ B นะคะ ข้อนี้เป็นรูปอะไรคะน้องๆ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ C ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันกี่ข้อคะ เก่งมากเลย เพราะว่าเด็กๆเนี่ยได้ใช้ตาใช่ไหมคะ ในการสังเกตแล้วเด็กๆก็ตอบมา เก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวพบกับครูอิ๋วใหม่ในคลิปหน้านะคะ ในสัปดาห์นี้ครูอิ๋วต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย